สวัสดีครับ ก็ จะมารีวิวเรื่องการเปลี่ยนกระดานนะครับ กระดานเคลือบสองด้านนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับลู่วิ่งนะครับผม อันนี้เราลูกค้าสั่งนะครับ ก็ห้าสามหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราก็ถอดกระดานตัวใหม่ตัวนี้นะครับ เพื่อเอาไปเทียบนะครับ เอาไปเทียบที่เราจะตัดนะครับ นี่นะเรามาดูด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งเหมือนกันนะครับผมลูกค้าสั่งนะครับนี่ฮะลูกค้าสั่ง นี่นะครับ แผ่นใหญ่นะครับไปจะฟัง นี่แผ่นใหญ่นะครับ นี่ครับจะมาเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ ของเราสั่งมาจากโรงงานนะครับ ผมรอยต่อหรือว่าอะไรนะครับ มันจะละเอียดแล้วก็จะเนียนมากเห็นไหมครับ นี่ครับ ครับเห็นไหมครับ รอยต่อรอยอะไรนะครับ ตัวนี้จะเคลือบสองด้านนะครับ ผม อ่ากระดานเคลือบเคลือบหนึ่งด้านกับสองด้านเนี่ยเป็นยังไงนี่กระดานคู่ตัวที่ถอดออกมาเราเทียบนะครับ ถอดออกมาเราก็จะเทียบนะครับ นี่นะครับ อ่ะนี่ยกตั้งให้พี่ดูก่อนจะทำรีวิวให้ลูกค้าดู เคลือบหนึ่งด้านนะครับ ดูนะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ ผม เห็นไหมครับ เนี่ยมันไม่มันไม่มีมันไม่มีอ่าฟอร์มิก้านะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแกะได้เลยนะครับ นี่ครับ ไม่เคลือบนะฮะตัวนี้ไม่เคลือบ นะครับแกะได้เลยนะครับ เนี่ย เคลือบด้านเดียวคือฝั่งนี้นะครับ นี่ครับฝั่งนี้แกะไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับฝั่งนี้แกะไม่ได้นะครับ เนี่ยแข็งเห็นไหมครับเป็นฟอร์เป็นฟอร์มิก้านะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นฟอร์มิก้าเห็นไหมฮะแกะไม่ได้แต่ฝั่งนี้แกะลอกได้เลยนะครับ มันพ่นสีเป็นกระดาษเฉยๆนะครับ
กระดาษแปะ
นี่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นกระดาษนะครับนะครับเข้าใจกันนะครับ ส่วนตัวนี้ของผมนะครับ ที่สั่งมาบอกว่าเคลือบสองหน้าเป็นยังไงนี่ครับ เคลือบสองหน้านะครับ เนี่ย อันนี้เคลือบนะครับ ตัวนี้เคลือบ
แกะนี่ก็ได้นี่
อ่ะตัวนี้ดีกว่า
โอ้โห
นี่ครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ
มันจะแกะได้
ไปตัดให้ดูแล้วนะครับ นี่เคลือบสองหน้านะครับ
แกะได้ไหม
เป็นไม้ตาภูเขาเกรด เอ นะครับ นะฮะแกะไม่ได้แข็งนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ฮะ กล้องโทรศัพท์ใกล้ๆมันจะเบลอๆ นี่คือเคลือบนะครับสองด้านนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่แข็งแล้วก็เหนียวนะครับนี่ครับแกะยังไม่ออกเลยครับ มันแข็งมากเลยนะครับ เนี่ย โอกาสแตกหรือร้าวนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับเป็นเคลือบสองด้านนะครับ นี่ฮะ อ่านี่ครับ แข็งมากนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยนี่ครับ แข็งนะครับ นี่เหมือนกันนะเคลือบสองด้านนะครับ แต่คู่ตัวอย่างเมื่อกี้นี่คือเคลือบด้านเดียวครับ มาคู่ตัวคือเคลือบด้านเดียวนะ ถ้ามันเกิดการอ่าเขาเรียกว่าอะไรเชื้อราขึ้นนะครับ เป็นราขึ้นก็จะทำให้กระดานมันหักร้าวนะครับ อย่างเงี้ยครับ หักร้าวแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับที่แบบนี้คุณอยากจะเคลือบด้านเดียวเห็นไหมฮะเดี๋ยวดูนะครับ ที่มันร้าวร้าวฝั่งที่ไม่เคลือบนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่เป็นกระดาษนะครับ แต่ฝั่งนี้เขาจะเคลือบนะครับมองไม่เห็นเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ มองไม่เห็นเพราะว่าเขาเคลือบอะฮะเขาเคลือบ มันแข็งฝั่งนี้เคลือบก็แข็งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยแตกเป๊ะแตกเป๊ะเลยไหมครับเนี่ยมันแข็งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ นะครับ แข็งนะครับแต่ฝั่งนี้เป็นแค่ กระดาษนะครับ นะครับ แทบแทบจะทุกอันนะครับอันนี้อีกตัวหนึ่ง ที่ปัญหาที่หักนะครับผม นี่ใช่ไหมก็หักฝั่งที่ไม่เคลือบเหมือนกันนะครับ เป็นราเหรอครับนี่ฮะเป็นราที่ขึ้นแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเป็นราแบบนี้นะครับทำให้กระดานมันเกิดการพองตัว นะฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะเป็นกระดาษนะครับนะครับเป็นกระดาษเห็นไหมครับเนี่ย นะครับฝั่งนี้เป็นกระดาษนะครับแต่ฝั่งนี้ก็เคลือบมองไม่เห็นหรอกครับเนี่ย นะครับ ฝั่งนี้เคลือบนะครับ เนี่ยครับ แข็งโป๊กเลยนะครับเนี่ยเคลือบเห็นไหมครับ จะแกะให้ดูนะครับ นี่ครับมันเคลือบเห็นไหมฮะ มันจะไม่ลอกแบบนั้นนะครับ เนี่ยครับ เป็นฟอร์มิก้าแข็งนะครับเนี่ยฮะแข็งเป๊ะเลยนะครับ นะครับ ก็ลูกค้าที่ดูรีวิวอยู่ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับกล้องผม ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับก็เลยไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จากการที่อ่าพูดแล้วก็ดูตามที่มือที่ผมทำให้ดูก็น่าจะเข้าใจนะครับ เคลือบกระดานสองชั้นกับหนึ่งชั้นนะครับ